สหกรณ์โคนมสีคิ้ว จำกัด เป็นสหกรณ์การเกษตร จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา โดยเริ่มต้นจากสมาชิก สามสิบหก ราย และมีทุนดำเนินงานเริ่มแรก หกแสน บาท สหกรณ์มีสมาชิก ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หกสิบเก้า ราย และมีทุนดำเนินงานกว่า หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท สมาชิกส่งนมให้สหกรณ์ หกสิบห้า ฟาร์ม เป็นฟาร์มได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ถึง ห้าสิบสอง ฟาร์ม สหกรณ์มีคณะกรรมการดำเนินการ เก้า คน โดยมีนายวีระ ขำมะลัง ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ มีที่ปรึกษา สอง คน และผู้ตรวจสอบกิจการ หนึ่ง คน โดยมีนางนริดา ประเสริฐนกุล เป็นผู้จัดการของสหกรณ์ สหกรณ์ของเราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการรวบรวมน้ำนมดิบจากฟาร์มโคนมสมาชิก รวมถึงธุรกิจอื่น เช่น การจำหน่ายสินค้าและเวชภัณฑ์ การให้บริการสินเชื่อ การรับฝากเงินของสมาชิก และการแปรรูปอาหารโคนม ที เอ็ม อาร์ เพื่อให้การดำเนินงานของสหกรณ์เป็นไปด้วยความถูกต้องและรวดเร็ว สหกรณ์โคนมสีคิ้วได้นำโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจร Cooperative Full Pack Accounting Software ที่พัฒนาโดยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ช่วยขับเคลื่อนการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ ได้แก่ หนึ่ง ระบบสมาชิกและหุ้น ปัจจุบันสหกรณ์นำโปรแกรมระบบบัญชีสมาชิกและหุ้น เข้ามาช่วยบันทึกข้อมูลและรายการเคลื่อนไหวของสมาชิกและหุ้น ซึ่งเป็นระบบการเชื่อมโยงฐานข้อมูลของสมาชิกสำหรับการทำงานของทุกระบบย่อย สามารถจัดทำทะเบียนหุ้นและประวัติสมาชิกได้อย่างถูกต้อง รวมถึงสามารถพิมพ์หนังสือยืนยันยอดของสมาชิก คำนวณเงินปันผล และจ่ายเงินปันผลได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกในการเข้ามาใช้บริการกับสหกรณ์ สอง ระบบเงินให้กู้ โปรแกรมสำหรับการบริหารจัดการด้านสินเชื่อของสหกรณ์ โดยสามารถบันทึกสัญญาเงินกู้ รวมถึงรองรับการจัดทำบัญชีย่อยเงินให้กู้ การคำนวณดอกเบี้ยค้างรับได้ทุกวันเป็นรายสัญญา อีกทั้งยังสามารถบันทึกการจดจำนองหลักทรัพย์ เพื่อค้ำประกันและไถ่ถอนการจำนอง รวมถึงการแสดงรายงานวิเคราะห์อายุหนี้ของลูกหนี้เงินกู้ และรองรับการคำนวณเงินเฉลี่ยคืนได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และยังสามารถจัดทำหนังสือเตือนให้ชำระหนี้เงินกู้ได้อีกด้วย สหกรณ์จึงสามารถใช้ข้อมูลจากระบบวางแผนในการบริหารจัดการด้านสินเชื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ระบบเงินรับฝาก เป็นระบบที่รองรับเงื่อนไขการรับฝากเงินของสหกรณ์ได้หลากหลาย คำนวณดอกเบี้ยจ่ายตามปีอธิกสุรทิน ถูกต้อง แม่นยำ เชื่อถือได้ สามารถประมาณการดอกเบี้ยจ่ายในอนาคตได้ ระบบยังจัดทำบัญชีย่อยเงินรับฝากทันทีที่เกิดรายการ สร้างความมั่นใจในการธุรกรรมกับสหกรณ์มากยิ่งขึ้น สี่ ระบบสินค้า สหกรณ์มีการให้บริการจำหน่ายสินค้าแก่สมาชิก ทั้งสินค้าจำเป็นที่เป็นปัจจัยการผลิต และสินค้าอุปโภคบริโภค เมื่อนำโปรแกรมระบบสินค้าเข้ามาช่วยในการบันทึกรายการ ทำให้ช่วยลดความผิดพลาดจากการบันทึกสินค้าของสหกรณ์เป็นอย่างมาก เนื่องจากระบบมีการบริหารจัดการการขายสินค้า การจัดการสินค้าคงคลัง มีรายงานสินค้าคงเหลือ ให้สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ทันท่วงที รองรับการบริหารจัดการเจ้าหนี้การค้า ลูกหนี้การค้า การกำหนดจุดซื้อ การจัดหมวดหมู่ และการบริหารชั้นวางสินค้า รวมถึงรองรับการตรวจนับสินค้าระหว่างปีแบบทั้งหมด หรือบางส่วน นอกจากนี้ยังสามารถคำนวณเงินเฉลี่ยคืนตามยอดซื้อขายของสมาชิกได้อีกด้วย และ ห้า ระบบบัญชีแยกประเภท โปรแกรมระบบบัญชีแยกประเภท เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยให้การจัดทำบัญชีของสหกรณ์เป็นไปตามมาตรฐาน รวดเร็ว แสดงให้เห็นว่าในแต่ละปี สหกรณ์มีการดำเนินการอะไรไปบ้าง มีผลประกอบการกำไรหรือขาดทุนอย่างไร มีสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ เป็นต้น โดยระบบบัญชีแยกประเภทนี้สามารถจัดทำงบการเงินได้ตามรูปแบบที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด รองรับการจัดทำรายงานเพื่อการบริหารและรายงานการเฝ้าระวังเตือนภัยทางการเงิน นอกจากนี้คณะกรรมการสหกรณ์ยังสามารถเรียกดูรายงานผลการดำเนินงานของสหกรณ์เพื่อมาวิเคราะห์ วางแผน บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากโปรแกรมระบบบัญชีครบวงจรแล้ว สหกรณ์ยังต่อยอดใช้ข้อมูลทางการเงินการบัญชี โดยนำนวัตกรรม Smart สี่ เอ็ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลสหกรณ์ให้มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ อีกทั้งสมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลของตนเอง และติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์ ประกอบไปด้วย Smart Me เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสมาชิกและบุคคลทั่วไปใช้ในการบันทึกบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุน Smart Member แอปพลิเคชันสำหรับสมาชิก ช่วยให้สมาชิกสามารถตรวจสอบฐานะทางการเงินของตนเองได้ตลอดเวลา Smart Manage แอปพลิเคชันสำหรับกรรมการสหกรณ์ ใช้ติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานของสหกรณ์ และ Smart Monitor เป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้สอบบัญชี ผู้กำกับดูแล และผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และความผิดปกติทางการเงินของสหกรณ์ได้อีกด้วย ผลจากการนำโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจร เข้ามาช่วยบริหารจัดการงานสหกรณ์ สามารถให้บริการสมาชิกแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service ช่วยให้การบริหารจัดการและการให้บริการสมาชิกเกิดความสะดวกรวดเร็ว ผู้บริหารสหกรณ์สามารถนำข้อมูลสารสนเทศทางการเงินมาใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทันต่อเหตุการณ์ และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก สามารถปิดบัญชีได้อย่างรวดเร็ว สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก ทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์อย่างยั่งยืนต่อไป